สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำไม่ได้เหมือนเป็ด Do Everything We Can สำหรับวันนี้ก็จะมาแกะกล่องดูมีดพับอีกเล่มนะครับผม สำหรับมีดพับเล่มนี้ก็เป็นยี่ห้อ Ganzo นะครับผม Ganzo รุ่น เอ่อ เอฟ บี เจ็ดหกสามหนึ่ง ซี เอฟ นะครับผม ซี เอฟ นี้ด้านท้ายน่าจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับผม ก็อย่างที่บอกผมด้ามจับก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์สีดำนะผม ก็มีความน่าจะเงาอยู่ครับผม เป็นระบบ cross bar lock หรือ axis lock ของ พวก Benchmade นะครับผม เรียกว่า cross bar lock แล้วกันนะผม ด้านท้ายก็มีรอยรูรูรอยเชือกนะผม มี ฮาร์ดแวร์ nut อยู่ สามตำแหน่งรวมทั้งจุดหมุนนะครับผม ตัวนี้น่าจะเป็น ที หก ตัวนี้น่าจะเป็น ที แปด นะครับผม ข้ามมาฝั่งนี้ก็เป็นคลิปสแตนเลสนะผม ไม่ใช่ Deep Carry Pocket Clip นะผม เป็นคลิปธรรมดานะผม ก็สวยดีครับผม ด้านหลังก็มี Back Spacer สีดำครับผม น่าจะเป็นพลาสติกหรือไม่ก็อลูมิเนียมหรือ อะไรนะครับผม แข็งเหมือนกัน ไม่แน่อาจจะเป็นอลูมิเนียมก็ได้ผม ไม่แน่ใจ ใบมีดก็ เกือบตรงกลางครับผม ยังไม่เป๊ะเท่าไหร่ ค่อนมาฝั่งนี้หน่อยหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรครับผม ระบบเปิดก็เป็นแบบ thumb stud นะผม แล้วก็สามารถเปิดโดยใช้ระบบ cross bar lock ได้ด้วยครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูใบมีดด้านในกันครับผม ใบมีดก็เป็นทรง drop point นะผม การเจียเป็นแบบ flat grinding ค่อนข้างสูงครับผม เกินครึ่งใบนะผม ก็มี สัญลักษณ์โลโก้เป็นรูปนกเพลิงครับผม ฝั่งนี้นะผม ข้ามมาฝั่งนี้ก็ อาจจะมองเห็นไม่ชัดครับผมมีตัวหนังสือ เขียนไว้ว่า Firebird Knife Made by Ganzo เอฟ บี เจ็ดหกสาม แล้วก็ สี่สี่ศูนย์ ซี นะผม ก็เป็นชนิดเหล็กที่ทำเป็นมีดนั่นเองครับผม โอเคครับ เดี๋ยวลองดู action โอ้ ลื่น โอ้ ใช้ได้แล้วผม อืม โอเคครับ action ดีมากครับผม ลื่นไหลดีครับผม สวยมากครับผม ถูกใจครับ ต่อไปก็มาวัดขนาดกันครับผม ความยาววัดจากคมมีดอยู่ประมาณ แปดจุดห้า เซนติเมตรได้ครับผม ความกว้างของใบมีดสูงสุดก็ เกือบเกือบสามครับ สองจุดแปด สองจุดเก้า เซนติเมตรครับผม สันหนาอยู่ประมาณ สามมิลลิเมตรได้ครับผม ความยาวด้าม สิบเอ็ด เซนครึ่งครับผม ความยาวรวมก็ ประมาณ ยี่สิบ เซน เกือบเกือบยี่สิบเอ็ด เซนนะผม คร่าวๆ ต่อไปก็มาทดสอบการตัดนะผม เริ่มที่ตัดตัดกล่องกระดาษครับผม อืม คมดีครับผม อืม นุ่มมากนะผม นิ่มมากนะผม ครับผม โอเคเลยครับผม ตัดกล่องกระดาษไม่มีปัญหาครับผม เดี๋ยวต่อไปมาตัดกระดาษบางดูครับผม อืม กระดาษบางไม่ถึงกับคมมากครับผม แต่ก็ตัดเข้าครับผม ตัดเข้าครับผม โดยเฉพาะตรงปลายปลายใบครับผม ตรงโคน ก็ก็เข้าครับผม โอเคครับผม ตัดกระดาษบางเข้าอยู่ครับผม ดูพลาสติกรัดกล่องครับผม โอ้ นิ่มนวลนะผม ท็อปสองดูครับผม ไม่มีปัญหาผม ตัดได้นิ่มนวลมากครับผม สรุปมีดพับ Ganzo เอฟ บี เจ็ดหกสามหนึ่งเล่มนี้ครับผม ก็ถือว่าเป็นมีดที่สวยนะผม มีระบบ เปิดปิดแล้วก็ล็อกที่ค่อนข้างคล่องตัวผม เพราะเป็นระบบ cross bar lock ครับผม ค่อนข้างลื่นไหลครับผม action ดีมากๆครับผม ราคาณปัจจุบันผมว่าน่าจะเกิน เฉียดเฉียดพันนะผม หรือไม่ก็อาจจะเกินพันนะผมบางร้าน แต่ผมได้มาในราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นมือสองหรือว่ามือหนึ่งแท้ๆนะผม เพราะเขาก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นมือหนึ่งหรือมือสอง แต่ชื่อร้านเขาเป็น ชื่อคล้ายๆว่า second hand อะไรสักอย่างนะผม ชื่อร้านของเขา แล้วก็มีมีดพับอยู่แค่ไม่กี่เล่มนะครับผม แต่ถึงอย่างไรครับสภาพก็ยังดูใหม่เอี่ยมสวยงามดีครับผม ห้าร้อยเก้าสิบ บาทผมถือว่าคุ้มค่าผมที่ได้มาครับผม ส่วน ใบมีด ก็ ก็ถือว่าคม อยู่พอสมควรนะผม ถึงจะไม่คมเฉียบก็จริงแต่ว่าก็ คมใช้ได้ แล้วก็เราก็สามารถ ลับคมเพิ่มทีหลังได้ผมไม่มีปัญหาอะไร ข้อดีของตัวนี้ก็คือ action นะผม โคตรลื่นไหลแล้วผม นะผมคล่องแคล่วว่องไว แล้วก็เป็นมีดพับขนาด <coughs> ขนาดกลางครับผม เกือบเกือบจะ full size ครับผม แต่ใบมีดจะไปถึงเก้าเซนดีครับผม ถือว่าเป็นขนาดเหมาะในการพกพาครับผม คล่องแคล่ว วัสดุอะไรก็ดูดีสวยงามครับผม ส่วนด้ามจับไฟเบอร์นี่ก็ของเขาก็ดูสวยครับผม ดูเป็นมิติ มีมิติดีครับผม แต่ข้อเสียของด้ามไฟเบอร์คาร์บอน คาร์บอนไฟเบอร์ก็คือว่า ความที่เขา มีผิวสัมผัสที่ค่อนข้างลื่นนะผม เพราะว่ามัน ไม่มี texture เหมือน จี สิบ นะผม แต่ก็ ไม่ใช่ปัญหาผมไม่ไม่ถึงกับลื่นมากเหมือนโลหะผม แต่ถ้าเป็นโลหะมันจะ ลื่นมากกว่านี้ผม แต่นี่ก็ถือว่าโอเคครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการแกะ กล่องดูมีดพับ Ganzo เพียงแค่นี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ